สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกระฆังแก้วนะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะนะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 45 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 30 เซนติเมตรนะคะ 2 สีค่ะ สีละ 8 เส้นนะคะ และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 45 เซนติเมตรค่ะจำนวน 2 เส้น เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 45 เซนติเมตรค่ะ เราจะพับริบบิ้นนะคะ เข้ามานะให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ นะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะจับมาค่ะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะ อ้าออกค่ะ ลบเส้นที่ 3 ขึ้นมาแบบนี้ นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่ 3 พับเฉียงมา เส้นที่ 4 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นค่ะ สอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นะคะ นะ เราจะได้ริบบิ้น 8 เส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ มือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นไว้แบบนี้ก่อนนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลงค่ะ เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูนี้ค่ะ เส้นถัดมา สอดรูที่ 1 ทะลุรูที่ 2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่ 1 ค่ะ ทะลุรูที่ 3 นี่ค่ะ นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับนะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ค่ะ นะคะเสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ดึงให้กระชับอีกทีหนึ่งนะคะดึงริบบิ้นให้กระชับอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ จับขึ้นมา1เส้นนะคะนับ1 2 3 4นะพาดข้าม4เส้นมาค่ะ นะคะจับเข้าพาดข้าม4เส้นมา พาดข้าม4เส้น พาดข้าม4เส้นนะคะนี่ค่ะเราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนะคะเส้นนี้ค่ะจับพาดมา สอดรูที่1เส้นถัดมาค่ะจับพาดมาแบบนี้ค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นถัดมาจับพาดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่3ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่4นี่ค่ะ แบบนี้นะจับตะแคงด้านนี้ค่ะค่อยๆดึงค่ะ ดึงไล่มานะคะดึงให้กระชับเลย นี่ค่ะแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ สอดเก็บค่ะลอด3เส้นไปนะคะสอดลอด3เส้นไปเก็บนะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะแล้วก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว30เซนติเมตรนะคะ จำนวน8เส้นนะคะ2สีนะนี่นะคะ เราจะเอามานะเราจะเอาสีแดงไว้ด้านล่างนะคะ สีฟ้าไว้ด้านบนแบบนี้ค่ะจับไปให้เสมอกันนะ ตัดเข้าไป นะคะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ด้วยนะคะ นะจับคู่แล้วสอดไปแบบนี้ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้นะพอเราได้แบบนี้นะคะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมานะคะจับริบบิ้นบิดมาด้านนี้แบบนี้ค่ะ บิดมาแบบนี้นะ จับบิดมาแล้วก็สอดหน้าเส้นของตัวเองนะคะแล้วลอด3เส้นไปแบบนี้ นี่ค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะสอดหน้าเส้นตัวเองแล้วลอด3เส้นไปนะคะแบบนี้นะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะคะ พลิกกลับด้านมาด้านนี้ สอดลอดกลับไปเก็บนะคะบนปลายริบบิ้นนะคะ นี่ค่ะ สอดลอดกลับไปเก็บแบบนี้ทุกเส้นเลย นี่ค่ะ ในแบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ จับริบบิ้นมาด้านนี้ค่ะ พับลงมานะคะนะ แล้วเราก็บิดลงมาแบบนี้ สอดนะคะสอดหน้าเส้นของตัวเอง นี่ค่ะสอดมาแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วเราก็ประคองมาแบบนี้ค่ะ ให้ลงตรงนี้นะคะให้ลงในล็อกนี้นะ นี่ค่ะ นะคะ พับมาด้านนี้ พับลงมาด้านนี้ค่ะบิดคว่ำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะดึงมา นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ พอเราสอดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะแล้วก็เปิดเส้นริบบิ้นออกมาแบบนี้ค่ะ จับขึ้นด้านบนค่ะโค้งลงมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะเราจะสอดในรูนี้ นะสอดล็อกริบบิ้นนะคะนี่นะ นี่ จับขึ้นด้านบนค่ะโค้งลงมาแบบนี้ค่ะ แล้วสอดเข้าไปในรู นี่ค่ะ พอสอดเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะ แล้วเราก็พับนะคะสอดกลับขึ้นไปเก็บนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว 45 เซนติเมตรค่ะ จำนวน2 เส้นนะคะ ที่เราตัดเตรียมไว้นะ นี่นะคะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ พับมาด้านนี้ค่ะ เป็นกลวยมาแบบนี้ นี่ค่ะ อีกเส้นหนึ่งค่ะ นะคะดึงเข้ามาแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็สอด ใต้ปลายริบบิ้นกลับขึ้นไปเก็บนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกระฆังแก้วนะคะ สวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ